สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Obby Pizza นะครับ โอ้ map นี้ดูหลอนมากเลยนะครับ ว้าว map ดีใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยทำไมเพื่อนลอยกลางอากาศอะเพื่อน โอ้ ตรงนี้น่ากลัวมากเลยครับทุกคน ไม่เหมือน map Obby ปปปูลินที่ผมเล่นไปในคลิปที่แล้วนะครับ อันนั้นคือน่ารักมาก อันนี้น่ากลัวมากเลยครับทุกคน ผมเคยเล่นแล้วไม่รอดครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เดินตามพิซซ่าไปครับ มันก็จะถึงทางออก ไม่ต้องกลัวไอ้พ่อครัวนะครับ แค่เราเดินตามพิซซ่า โอ้ ตรงนี้ดีเลย อ่า เดินนี้ ว้า มาแล้ว โอ้ง่ายมากเลยครับ ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ยากอยู่นะครับ แมปทำสวยเลยนะ ว้าว โอ้ ตรงนี้ยากครับ ผมจำได้ยากมาก ถ้าโดนทีนึงนี่คือตายครับ ไอ้เส้นใยนี่ครับ ถ้าโดนทีนึงนี่ตายเลยครับ โอ้ ตรงนี้ผมจำได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าทุกคนเผลอนี่ ตายแน่ครับ ไม่เหลือ ถ้าทุกคนเผลอนี่นะ ว้าว ตรงนี้ยาวเลย ตรงนี้ยาวมาก เสียงน่ากลัวมากเลยครับทุกคน ผม กลัวมากเลยทุกคน ตรงนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอด เอ้ย นี่ไงเจอทางออกสักที ตรงนี้ยาก ห้ามโดนนะครับไอแสงเลเซอร์เนี่ยครับ ห้ามโดนเลยครับก็ เออผ่านสักที
อุ้ย
เอามาเออ อันนี้ขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า อ่าขึ้นไปด้านบนทุกคน โอ้โหตรงนี้น่ากลัวสุดเลยครับผมว่านะ เออ มันจะไปยังไงอะ ไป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  เอ้ยได้สักทีเสียวมากเลยครับทุกคน ยากมากครับตรงนี้ ว้า จะผ่านอยู่แล้ว เอ้ยผ่านแล้ว เอ้ย เอ้ย ได้สักทีครับ โอ้ ลงลาวา มัน มันจะมีทางออกไหม โอเค เยี่ยม อ้าวปีนผิด เออ เออ อืมมาตรงนี้ กลับบ้านเหรอ ยังมีอีกเหรอ โอ้ตายอย่างนี้ ไม่น่าได้อะ มันวิ่งไวจัง โอ้ เย้ ผ่านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะให้ ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บายบายครับ